สวัสดีครับ ร้าน S Audio นะครับ วันนี้เราพามาชมสินค้ากันนะครับ ว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับนะ ที่ให้ลูกค้าเข้ามาเลือกเข้ามาชมกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ลำโพงนะครับมอนิเตอร์ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับนะตัวนี้ก็ใช้เป็น พี เอ ได้เป็นมอนิเตอร์ได้นะครับผมตั้งได้ นะครับนอนทำเป็นมอนิเตอร์ก็ได้นะครับนะ จะจับชุดเข้ากับ sub สิบแปด นิ้วก็ได้นะครับรับจัดชุดนะครับพร้อมดังนะฮะ หรือจะเป็นชุด power amp ปลั๊ก delay นะครับ รวมไปถึง processor นะครับผมนะ cross ดิจิตอลนะครับสำหรับรุ่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Marani นะครับ ดี บี Mark นะครับผมหรือรวมไปถึง cross analog นะครับนะสำหรับ ผู้ที่ยังไม่ถนัดดิจิตอลนะครับนะ ในส่วนของ power amp นะครับผมก็จะมีแบรนด์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Pro Eurotech นะครับ Microtech ซี เอ็น ซี MyMPE นะครับหรือรวมไปถึง Tarp นะครับนะ ก็จะมีตั้งแต่สอง Channel ถึงสี่ Channel นะครับในส่วนของไมค์สายนะครับ เสียงดีนะครับนะแบรนด์ต่างๆเหล่านี้ นะทดลองแล้วนะครับทดสอบแล้วนะครับแล้วก็ คัดมาให้ลูกค้านะครับนะในราคาตั้งแต่หลักร้อยนะครับผม จนถึงหลักหลายพันนะฮะ ไมค์กลองชุดนะครับผม นอกจากแบรนด์นะที่วางขายหน้าร้านแล้ว นะมีความประสงค์ต้องการอยากได้แบรนด์อื่นนะครับก็สามารถ สั่งได้นะครับผม เพิ่มเติมเข้ามาได้นะฮะ ในส่วนของมิกเซอร์นะครับนะก็จะประกอบไปด้วย mix ที่มี power amp ในตัวนะแล้วก็ mix ที่ไม่มี power amp นะครับ ไม่ว่าจะเป็น mix ดิจิตอลนะครับนะลูกค้ามีความประสงค์นะที่จะ เปลี่ยนจากอนาล็อกไปเป็นดิจิตอลนะครับนะไม่เข้าใจวิธีการใช้งานทางร้านก็ยินดีให้คำปรึกษาและก็แนะนำนะ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของ Lighting นะครับนะก็จะประกอบไปด้วย Moving Head นะครับเล็กๆนะครับ แอล อี ดี พานะครับผมรวมไปถึงไฟสโตรบ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นฟองน้ำติดฟิลเตอร์ตะแกรงนะครับผม บอร์ด Disco สองสี่ศูนย์ นะครับ บอร์ด control ไฟต่างๆ มือเสือนะครับสลับแขวนชุดไฟนะ หรือรวมไปถึง ลิ้นชักนะครับผมเก็บอุปกรณ์ไมค์ลอยไมค์สายนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ เก็บเข้าไปในชั้น rack นะครับ ไม่ว่าจะเป็น rack เอ บี เอส ได้นะหรือ rack compact ได้เลยนะครับ การเก็บไมค์ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยดูสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะครับสำหรับวางชุด power amp หรือวาง mix นะครับก็จะมีขนาดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาสูง สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ ส่วนความกว้างของพื้นกระดานนะก็มีตั้งแต่ หกสิบคูณหกสิบ นะครับหรือ หกสิบนะคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ราคาก็จะมีตั้งแต่หลักพันนะครับสำหรับโต๊ะวาง mix นะ ในส่วนของมุมนี้ก็จะเป็นอะไหล่เสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำหุ้มไมค์นะครับ ขาตั้งกีตาร์นะฮะ Speakon แบรนด์ต่างๆนะครับ สายลำโพง หัว เอ็กซ์ แอล อาร์ หัว ที อาร์ เอส หัว อาร์ ซี เอ นะครับ รวมไปถึงปลั๊กไฟต่างๆนะครับ ในมุมตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับ support ชุด พี เอ นะครับ สายสัญญาณนะครับชนิดต่างๆนะครับ หรือตามสั่งก็มีนะครับ มุมของหัวแปลงสัญญาณนะครับ แล้วก็ ข้อต่อสายสัญญาณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ หรือแจ็ค สามจุดห้า นะครับผม Rack เอ บี เอส นะครับนะตัวนี้ใส่ชุด Power Amp ใส่ มิกเซอร์ ใส่ คอร์สดิจิตอลได้หมดนะครับนะ ป้องกันการเกิดความเสียหายจากการขนย้ายนะครับ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะสำหรับ rack ตัวนี้ ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้าน S Audio นะครับอมตะนคร ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผม รับจัดชุด พี เอ นะครับผมนะพร้อม Alignment Preset นะครับนะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ร้าน S Audio นะครับนะผู้จำหน่ายลำโพงนะครับผมแบรนด์ S Audio นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ